สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้ามื้อนี้แม่อ้วนก็สิพามาผัดผักบุ้งเนาะจ้าได้ผักบุ้งมาเดี๋ยวมาเด็ดผักบุ้งกันเลยจ้า จ้าได้ผักบุ้งมาแล้วเราก็มาเด็ดเนาะจ้าอันแม่อ้วนสิเอาอันเด็ดใบออกเนาะจ้าเพราะว่า อันบ่มักใบผักบุ้งปานใดเนาะจ้าเดี๋ยวเด็ดใบออก เด็ดออกประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง จ้าเด็ดออกจังซี่เลยนะจ้าเฮาเด็ดออกไว้ข้างล่างเดี๋ยวจะค่อยเก็บกวาดใหม่นะจ้า จ้าเก็บ แล้วก็ตัดแบบนี้เนาะจ้านี่ จ้าเฮาตัดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวแม่อ้วนเสียวไปล้างน้ำเนาะจ้าไปล้างน้ำเดี๋ยวเฮาจะค่อยมาผัดกันเลยจ้า พริกนะจ้าพริกแดงจินดา กระเทียมนะจ้าเฮาตำ ตำให้พอบุบจ้ะพี่น้อง จ้าตำพริกพอบุบ กะปิ ตักได้บ่เดี๋ยวไปเอาช้อนก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง หอมหอมกะปิจ้ะ ใส่กะปิ ผัดผักบุ้งใส่กะปิ ละลายกะปิก่อนจ้ะ ปกติสุเทียแม่อ้วนสิตำใส่กับพริกเนาะจ้ะอันนี้แม่อ้วนบ่ได้ตำใส่กับพริกจ้ะเฮาก็ละลายกะปิ ละลายกะปิ จ้าแม่อ้วนข้างหม้อกระทะไว้แล้วเนาะจ้าน้ำมันใส่ เรียบร้อยแล้วบ่ได้บ่มักใส่น้ำมันหลายจ้ะพี่น้อง บ่แม่อ้วนสิจามติจามขีดอีกเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ใส่พริกลงไปยามใด หมู ใส่หมูสับลงไปจ้า ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็สิล้วนหมูสับให้สุกนะจ๊ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง ซอสฝาเขียวนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเออบ่สุภาพ ใส่น้ำตาล ใส่แป้งนัว ใส่ผักบุ้งลงไปผัด ใส่กะปิ อาจารย์ บ่ได้ซื้อ <coughs> เต้าเจี้ยวมาใส่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเบิดก็เลยบ่ได้ไปซื้อ <coughs> ใส่ส่ำนี้ก็แซ่บคือกันเนาะจ้าพี่น้อง ผัดผักบุ้ง ใส่หมูสับมาจ้าใส่กะปิ อร่อยอร่อยด้วยกันจ้า เฮ็ดไฟกลางเนาะจ้าบัดนี้เราก็สิเฮ็ดไฟแห้งจักหน่อย เราก็สิผัดผักบุ้งไปให้ผักบุ้งเรา อ่ายุบจักหน่อยเนาะจ้า บ่ได้ใส่น้ำจ้ะพี่น้องเพราะว่า น้ำในผักบุ้งก็มีอยู่แล้วเนาะจ้า ถ้ามีผักบุ้งนาเนาะจ้าเอามาผัดก็แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง ผัดผักบุ้งนาก็อร่อย เดี๋ยวแม่อ้วนซิมเบิ่งก่อนจ้าว่ารสชาติเป็นจั่งใด อืม แซ่บมากจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลจักหน่อยก่อนจ้ะ อร่อยมากพอดี แล้วว่าแม่อ้วนเพิ่มความหวานหน่อยนึงเนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แวะมากินนำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ้ะ ผัดผักบุ้งสูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บ ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วจ้า ผัดผักบุ้ง แล้วเราจะพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะจ้ากินข้าวคลิปนี้เป็นคลิปเฮ็ดเนาะจ้าพี่น้องคลิปทำกับข้าวผัดผักบุ้งกะปิ ใส่หมูบดเนาะจ้าแวะมากินนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้าบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะจ้าเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมฝากกดติดตามเนาะจ้ากด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่อ้วนนำเด้อจ้ามักกะไลค์ถูกใจก็แชร์ให้แม่อ้วนคือเก่าเนาะจ้าคลิปหน้าก็มากินนำกันจ้าพี่น้อง ผัดผักบุ้งนะจ้าผัดผักบุ้งเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บมากจ้ามามากินนำกันได้เลยจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ